กินซะ
ฉันทำไม่ได้ ฉันกินไม่ได้
ต้องได้ กลับลำตอนนี้ไม่ทันแล้ว ใครจะมารับพลังข้าได้
หมดเวลาของเจ้าแล้วนางหมอผี ชดใช้กรรมอันนี้ไปซะ โอ้ ยายาคนดำข้าคนดำของข้ายา
ไอเด็กนั่นไง ไอเด็กคนนั้นไม่ไหว นักได้ที เอ็งต้องกินเนื้อนางแช่มด้วย อย่าลืมนะ
แม่แช่มแม่แช่ม ตื่น ตื่นที่ แม่แช่ม อยากเป็นแบบนางแม่หมอเหรอ แม่หมอเขาหลอกใช้เอง ให้เองเป็นทายาทของเขา
ทั้งหมดที่ฉันทำ ฉันก็ทำเพื่อลูกของฉันทั้งนั้นแหละ
พอของเขาตัวเองอ่ะ เองก็จะไม่เหลือเขาเดิมอะไรอีกนะคณิตถี เองไม่ได้ทำเพื่อลูกเองก็ทำเพื่อสนองความต้องการของตัวเองแล้วก็เอาไปลงที่ลูก แม่แชม ที่หนูอ้ายเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะเองแท้ๆเลย
ไอ้มันลูกฉัน ฉันนั้นทำยังไงกับมันก็ได้ อีกอย่าง ฉันไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองน่าเกลียดเหมือนนางแม่หมอหรอก
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง